ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ วันนี้อยู่บ้านป้าแตนนะ ที่สองแล้วนะ อยู่บ้านป้าแตน ฝนตกว่าจะกลับบ้านฝนตก สงสัยน่าจะรอฝนหยุดกว่านี้ก่อน น่าจะพอดีกับน้องๆแอดมินเขาพักเที่ยงแหละ เดี๋ยวให้ดูนะว่าฝนตก ฝนตกจริงๆนะ เนี่ยจะกลับบ้านได้ไหมวันนี้ สิกลับไปกินข้าวเที่ยงได้อยู่บ่นี่ นี่นะเห็นไหม ฝนตก นี่ ฝนตก ฝนตก อืม ฝนตกแต่ไม่ ไม่เยอะ ฝนตกลิ้น ฝนตกลิ้น อืม ฝนตกลิ้นนะ
ถ้าไม่เคยเป็นถ้าไม่เคยมีเวรก็คือ ถ้าไม่เคยได้แบบ อืมไม่เคยได้เรียนอินเดีย อันนี้ไม่เคยมีเลย เป็น
ฝนตก เดี๋ยวปิดหน้าต่างแป๊บ
โทรหาเฟซบอกว่ามันมาแล้วให้โทรหาเฟซ
เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวใกล้จะพักเที่ยงละ น้องแอดมินก็จะเก็บของพักเที่ยงแล้วนะคะ ใกล้จะปิดพักเที่ยงแล้ว ลงไลฟ์แล้วบ่
ยัง
นี่
กำลังจะพักเที่ยงนะคะ
<laughs> เก็บของแล้ว น้องๆบริหารเก็บของเที่ยงแล้วค่ะ
ใช่ไปทานข้าวก่อน
กินข้าว กินข้าว ทานข้าว พอดีจะรอ พอดีก็เลยรอน้องแอดมินปิดบ้านแล้วก็
กลับไปทานข้าว
เอากลับไปทานข้าวกินข้าว กินข้าวคือกันเด้อ ข่อยก็ได้อยากกินข้าวคือกัน พอดีกับสิเมื่อพร้อมกัน เดี๋ยวจะมาอีกทีน่าจะเป็นช่วงบ่าย
บายค่ะ
บ่ายๆมา มาตอนน่าจะนู่นแหละ บ่ายๆ
บ๊ายบายก็เสร็จ
พอดีน้องเขาจะปิดบ้าน เดี๋ยวมาดูความเรียบร้อยของน้องๆเขา อืม หัวหน้าใหญ่จะไม่อยู่กี่วันเนี่ย <laughs> น่าจะสองสามวันเนาะ
ก็น่า ใช่น่าจะเสร็จงาน
อ๋อ
แกบอกว่าว่าหยุดยาวพักตายาวอะไรแบบนั้น
อ๋อ หัวหน้าใหญ่น่าจะหยุดยาว
เจ๊กวน เพื่อนเอามากิน บอก
อืม
เอามาเก็บของ เอ้ยเอาไว้หื่นบน ไม่ใช่นะคะทำแบบ
อืม เอาไปอิงไว้ข้างนอกด้วยนะ เดี๋ยวเออ
จะบอก
เอาไปอิงไว้ข้างนอก เดี๋ยวถ่ายรอบนอกก่อนแป๊บนึง ล็อกแล้ว ล็อกแล้ว ล็อกแล้ว
จ้า
อืม พี่แอนไปไหนมาหนูให้นิกกี้อยู่ตรงนี้แล้วนะ
จ้า
นิกกี้เมื่อคืนนี้นิกกี้อยู่ตรงนี้ทั้งคืนเลยเหรอ
ฮะ
นิกกี้อยู่ตรงนี้ทั้งคืนเลยเหรอ
ไม่ใช่เมื่อคืนนิกกี้อยู่นู่น
อ๋อ
เออไม่เป็นไรนิกกี้อยู่นี่แหละ
เพราะว่ามันมันฝนตกอ่ะหนูก็เลยให้ให้มาอยู่นี่
จ้าจ้า
แย่งที่พี่แอนเลย
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หรือว่าเอาไปผูกไว้ตรงไหนดี
อ่ะไม่ให้เขาอยู่นี่แหละอย่าให้เขาอยู่ตรงฝนเดี๋ยวเขาไม่สบาย
ใช่
ตอนนี้อยู่กับนิกกี้นะคะ เอฟ ซี
<laughs>
เนี่ยค่ะ
นี่
นิกกี้อยู่นี่นะคะเนี่ยค่ะ นิกกี้กำลังทานข้าวอยู่
เพราะว่าเมื่อเมื่อเมื่อกี้นี้น้องเขาบอกว่าเห็นผูกตรงนี้ก็เลยก็เลยย้ายมาผูกมันฝนตกไง
อืม
มันฝนตกนะ
จ้ะ
เนี่ย ฝนตกฝนตกลิ้นฝนตกลิ้น
วิ่งตามน้องแอน
นี่
กลับแล้วครับ
ค่ะจะกลับแล้ว กลับไปกินข้าวเที่ยงเดี๋ยวเจอกันตอนบ่าย บ้านล็อกแล้วนะ น้องๆเขาจะกลับไปกินข้าวเที่ยงแล้ว น่าจะไม่มีอะไรเปียกแล้วมั้ง อืม
นิกกี้
น่าจะไม่มีอะไรเปียกแล้ว ค่ะ
สี่ห้าพัน สองพันกว่า
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
พี่อ๋อมาแล้วไปถ่ายคลิป
เสบียงเพียบเลยนิกกี้
คุณเบียงกี่เที่ยว
เหงาเลยนิกกี้เหงา
ทั้งเสบียงทั้งน้ำทั้งเสบียงทั้งน้ำ
เออ
อืม
ไม่มีใครช่วยมึงได้หรอกนิกกี้เอ้ยมันก็
เสบียงเพียบ ไม่รู้มันกินอาหารเม็ดไหมอ่ะ
มาสิปล่อยให้มา มาสิปล่อย
กิน
กินกินหมดแหละ
ให้มา
อ่ะกินกินเมื่อกี้นี่กินอยู่
เพราะว่าเพราะว่าไม่เมื่อคืนอาหารเม็ดมาไงเมื่อวานไปอ่ะกี้กินไหม
อาหารเม็ดเหรออยู่ในตู้ป้าแตนก็มีข้างหลังอ๋อแต่แต่บ้านล็อกแต่บ้านล็อก
เนี่ยซื้อมา ไม่อันนี้พี่เออลุงจิมมี่ให้เงินไปซื้อเอ้ยทำไมไม่ไปกินอ่ะ
มันก็กินเมื่อกี้นี่ไง
อ่าเหรอ
กินเยอะไม่ได้นะ
เหรอ
มันก็กินเรื่อยๆของมัน
เดี๋ยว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  น้ำอ่ะให้จะหยอกจะหยอกแล้ว
โอ้ยไม่มีกระเป๋า
อืม
พุงอยากออกเนาะ
อืมไม่ไม่เขา
มึงจะบอกว่า
เขาเขาหยอกเขาหยอกจะให้ปล่อย เขาหยอกจะให้ปล่อยเขา
ไม่นะพี่แอนเพราะหนูเอาไปปลูก
อืม เฮ้ยมันกินมันกินมันกินนะต่ายมันกิน
ก็กินเมื่อกี้เนี่ยก็เห็นกินอยู่พี่แอน
อืม
มันก็กินเรื่อยๆ
อืม
กินเยอะไม่ได้นะเขาบอกอาหารเม็ดน่ะ
อืม ไม่ต้องใส่เยอะใส่นิดเดียว
กินเยอะไม่ได้ครับ อิ่ม
ใช่
<laughs> ใช่ใช่พี่อ๋อใช่
พี่อ๋อหิวข้าวอ้าว
เออ
จะไปกินกับเจ้านี่ก่อนหิวข้าวด้วย
ซื้อเป็นของเพชรดิอะไรนะเพชรอะไรนะ เพชรอะไรนะพี่พี่พี่อ๋อ
เพชรดีกินเนี่ย
เออเพชรดีกีอ่ะที่มันผสมตับ
อืม
อืมอืม
เมื่อวานซื้อ รู้สึกว่าถุงหนึ่งมันเท่าไหร่อ่ะ สองหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลเกือบสองโลนี่แหละ โอ้ยลุงจิมมี่ให้ตังค์ไปซื้อเมื่อวาน
ที่เห็นเห็นในตู้ เห็นในตู้บ้านป้าแตนก็มี เดี๋ยว
แล้วก็ซื้อแล้วก็ซื้อปลอกคอให้ด้วยนี่พี่ออเลือกสีแดงให้นิกกี้เมื่อวาน
เดี๋ยวถ้ามาเดี๋ยวจะออกมา
อืมอืมอืม
ใช่
มีกระดิ่งด้วย แล้วก็ซื้ออันนี้ด้วย
อ่ะล่ามอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ทินเดี๋ยวมันก็ทิน
นี่นี่นี่ซื้อโซ่ด้วยนะ
ใช่ ใช่ต้องเป็นโซ่เส้นใหญ่แบบนี้
เนี่ยซื้อโซ่ให้เขาด้วย เนี่ย
ใช่
ก็ดีเหมือนกันเนาะเขาจะได้ไม่
อ้าว เกิดอะไรขึ้น
อยู่เงี้ยดีแล้ว
เป็นเพราะบ้านนี้ไปเติมซิเลอร์ยังน้ำมันมีลง อืม นี่นะคะ ไปเติมน้ำมันมา น้ำอัน ฝนสุเจ้าผ้าเดี๋ยวมาแต่ซิเลอร์คือเปะ โอ้ เออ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  ค่ะ ฝนก็ฝนก็หยุดแล้วนะคะ ฝนก็หยุดแล้วฝนปล่อยๆนะคะ ฝนตกปล่อยๆ ฝนตกลิ้น ฝนตกลิ้น ก็เป็นตะขันอันนี้เลยได้นี่ อืม โอ้ ต้นทุเรียนก็โตแล้วนะคะน้าต่ายเพิ่งจะซื้อมาปลูกนะวันนี้ ว่าสิสิซื้อ เป็นตาได้กินอยู่เด้ต้นทุเรียนเฮือนเพิ่น ลุงมาน่าจะได้ตัดนะกล้วย กล้วยต้นนี้นะ บอกเมื่อวานนี้ลุงบอกว่ายังไม่ถึงวันที่ แต่นะแต่ว่ามันจะล้มแล้วนะ ถ้าถ้าลุงไม่ตัดนี่มันจะล้มแล้วนะต้นกล้วยนี่ ล้ม ลูกมันก็โตเต็มที่แล้วน่าจะตัดได้แล้วนะคะ อืม ลูกใบกะเพราก็งามงาม มีฝุ่น มีฝุ่นเยอะ อืม ร้อน ฝนตกหัวออกมาแล้วกะ แดดออก ฝนตกแดดออก นี่นะคะ คลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย